พฤษภาคมของดีประเทศไทย พบกับสิ่งประดิษฐ์เก่าแก่ที่ทำให้เวลากลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้มนุษย์สามารถจัดระเบียบ และปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้มีแบบแผนมากยิ่งขึ้น ในสารคดี นาฬิกาโบราณ ติดตามการทำงานของผู้อยู่เบื้องหลัง ความวิจิตรบนผืนผ้าที่ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์เพื่อเสริมอรรถรสในการดูลิเกให้กับผู้ชม ในสารคดี บุรุษศิลป์ฉากลิเก พบกับวัดที่มีความเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งเมืองเพชรบุรี ในสารคดี วัดใหญ่สุวรรณาราม อาณาจักรศรีวิชัย แหล่งรับอารยธรรมต่างชาติ และเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรือง ทางการค้าทางทะเล เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ ผ่านจารึกโบราณ และศาสนสถานที่ค้นพบ ในสารคดี ท่องเมืองศรีวิชัย สุราษฎร์ธานี ศึกษาประวัติศาสตร์ จากกรุพระพุทธรูปโบราณ สมัยอยุธยากว่า 1,000 องค์ ภายในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในสารคดี เปิดกรุพระดีที่วัดโพ เปิดมุมมองใหม่มองไทยให้แตกต่าง ตลอดเดือนพฤษภาคมทางช่องของดีประเทศไทย Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ Good TV โทร 020263399